ตกหมดวันเลยฝนเนาะนายเนาะ
ครับ
จะหกโมงเย็นแล้วสิบแปดนาฬิกา
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเชฟจะมาทำอะไรครับ
ผัดกะเพรา วัว
เออวัวเนื้อเนาะเขาเรียกเนื้อเด้องัวน่ะ เออเอา
เนื้อวัว
กระทะร้อนยัง ร้อนแล้วก็ใส่ไปเออ ใส่ไหนนี่
น้ำมัน
เออใส่น้ำมันลงไป พอ เจียวแหวว ตามด้วย
พริก
เดี๋ยวพี่จะพึ่งได้นายจ้าพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะซอยเนื้อให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ เออนี่ครับนี่ซอยเนื้อให้ลูกค้าเดี๋ยวผมไม่กินครับ ซื้อเข้ามาร้อยหนึ่งแล้วนายเนาะ
ครับ
เอาเยอะไหมครับนาย
เยอะครับ
เอาเยอะเยอะ อยากอยากกินได้เนาะ
ครับ
พอยังทำอย่างนี้เอาอยู่ไหม
เอาอีกครับ
โอ้โหแน่นอนของแท้ของแท้ลูกชายผม เนาะ เอายังไงนี่
พอแล้วครับ
โอเค นี่ครับเนื้อสดๆกับซื้อมาเมื่อกี้เนื้อนายเนาะ
ครับ
พ่อไปซื้อมาให้ เอา พอ น้ำมันเดือดแล้วใส่อะไรใส่พริกแกง
พริกแกง
เออนี่ครับพริกแกง ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดชอบเป็นเผ็ดก็ใส่เป็นเผ็ดเด้อ เออเอา ตามด้วยเนื้อเอา เออเออทำกันค่อยๆทำค่อยๆทำ เออมือยิบเลยกันไหนนะ ลูกทุ่งดี เออ อืม เออเอาไอ้แป๊วตะลิ้วมา เออ ฝึกให้ลูกชายครับ อยากขึ้นจะทำอยู่ทำกินเป็นครับ เออมาไป นั่งประจำที่ ครัวไปครัวไม่ต้องเก่งพอบอกแล้วครัวครัวไปเลยครัวมันเข้าๆกันเออเออ เออเพราะว่าใส่พริกแกงที่นี่วะน้องนาย ใส่เนาะนิดนึงเนาะ อืมเอาต้องฝึกให้เขาทำอันนั้นก็ต้องจำนะนายเด้อข้างกระทะแล้วก็ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่นี่ครัวให้เข้ากันนะนายเออครัวทั่วๆอืมนั่นแหละครับฝึกลูกชายไป เอา ก็ใส่นี่ได้ด้วยนี่ใส่ไอ้ ถั่วฝักยาวหน่อยเนาะให้มันดูน่ากินมีสีสัน มันเชฟเอาไปเก็บใบกะเพราหน้าบ้านนะไปเก็บมาใส่นี่เด้อ เอานี่ไปใส่เนี่ยนะไป กะเพราหน้าบ้านนะอยู่ตรงกอกน้ำ นี่นะครับเองก็ต้องฝึกให้ลูกเขาทำกินครับ ผัดเนื้อเนื้อเนื้อเพิ่งซื้อมาครับ ใส่ถั่วเพิ่มสีสัน เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็จะซอยให้แม่ทำแดดเดียวครับ ใช้เตาถ่านนี่ เตาฟืนนี่ นึกถึงบรรยากาศ บรรยากาศมันบ้านเนาะเดี๋ยวฝนก็ระลืมแสะๆอยู่ครับ ได้บรรยากาศเลยครับแบบนี้ เออ เออเออโอเคอันนั้นพัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะตั้งน้ำมา ตั้งน้ำมาให้มาใส่กะเพราให้ ไม่ใช่ไปตั้งน้ำมาใส่นี่สัตว์นั่นนะตั้งน้ำมาใส่ไป นี่ครับกะเพราก็บ้านเองนี่แหละครับ ผมเน้นเลยครับอยู่บ้านเองก็หิวอยากอะไรก็ปลูกไว้เลยครับมันได้ใช้แต่พ่อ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 โอ้โหลูกชายใส่น้ำเขาใส่เองครับนั่น <laughs> ของแท้นะนายเนาะ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอมเดียวกันนายไม่ไม่ต้องไปค้นมาแล้วพอ ฟังเลย เดือดแล้วก็คอยปรุงด้วยนายเด้อ ตักเขาไปนายเอาจะได้ลาดกินเลยอ่ะ ขณะเชฟไปฝึกเลยไปตักเขาไหม ขณะที่รอปรุง หม้อเขา แล้วพ่อดูไว้ ต้นหอมกันเลยมีไหม ต้นหอมฝนต้นหอมมาเนี่ยฝน ไม่ละ
ดูตรงตานี่แหละเนี่ยก่อนไอ้ฝาซี่เนี่ย
อืม
ดูได้ฝาซี่แหละ
หมดแล้วใช่ไหมเถอะ วางไว้ได้ เออทำดีๆเออ ลูกชาย ต้องฝึกกันครับ ไปนั่ง เครื่องปรุงมีอะไรแล้วไหน
ผงชูรส
เออ
รสดีน้ำปลา
เออแล้วแต่ใครจะใส่อะไรเนาะ
ครับ
ใส่ซอสได้ไหมก็ได้ใช่ไหมล่ะแล้วแต่คนจะใส่
ได้
เอาปรุงรส
รสก่อน
อ่าปรุงรสใส่ใส่อะไรก่อน
ผงชูรส
อืมเอาใส่เลยใส่ผงชูรส เออ น้ำด้วย
รสดี
เออถ้ารสไม่ดีคือรส
รสให้
อ่าถ้ารสไม่ดีคือรสห่างเห็นไหมครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนลูกชายผม อืมดูว่าน่ากินของแกอยู่ดิน่ากินของลูกชายอยู่ดิ ป๋า พอเจียวแหวว คนเขาเนี่ย อืมอ่าคนให้เขากันไอ้มันต้องเก่งมันต้องเก่งพอบอกมันต้องเก่งนะทำอะไรมันต้องเก่ง เออทำปกติน่ะเอองานไหนนาย อืมอ่า พอเอาพอตักน้ำไปเอาใบกะเพราเอาใบกะเพรามาใส่ เออตบถ่ายใบกะเพรา อืม นี่อย่างหนากินของลูกชายผมเลยครับผมไม่กินนะครับเนื้อ กับปลาไหลก็ไม่กินเหมือนกันเนื้อก็ไม่กิน มาเราพอตั้งให้ อ่ะเอาชามขาวเจ้าของมากินข้าวคำเลยเนาะ
ครับ
อืม นี่ครับลูกชายผัด อืม เอาไว้หยาไหมล่ะไม่นายกินคนเดียวเลยไว้หยาแล้วเนาะ
เอายาด้วย
เออดีละ หน้ามันยาไหม
ไม่
นี่นี่นี่เอาเอาไปวางให้ให้ผู้ชมกิน ดูได้กินให้ผู้ชมด้วย เออ
มากินข้าวกับน้องเชฟเด้อครับ
กินผัดอะไร ผัดกะเพราอะไร
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
เนื้อ
เนื้อ
เออทางนัวเขาเรียกเนื้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะ ซอยเนื้อไอ้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครับเอาชิมตักใหม่ท่านผู้ชมดูนะ
นี่ครับ
เออเออ
อืมแซ่บหลาย
อร่อยไหมฝีมือเจ้าของ
นะครับ นะครับ บ๊ายบาย
เออ
จุ๊บบ๊ายบาย
นั่น